เราจะพาลูกค้ามาดูตัว HMR นะครับตัวนี้จะเป็นกี่มิลจะเป็นยังไง มีข้อดีคุณสมบัตินำไปใช้แบบไหนเหมาะกับอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับ HMR ที่เราพาลูกค้ามาชมวันนี้นะครับ ก็เป็นไม้อีกประเภทหนึ่งนี่แหละครับ ที่นิยมใช้กันมากนะครับ ในกลุ่มตกแต่งภายในนะครับ โดยมีคุณสมบัติที่สามารถทนชื้นได้มากกว่า MDF ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัว HMR มีความเรียบที่สม่ำเสมอนะครับ จึงทำให้งานติดลามิเนตหรือทำสีเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะมีความเรียบเนียบนะครับ ผลงานออกมาสวยนะครับ ซึ่งการใช้งานนะครับสามารถทำ built-in ได้ทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานทำสีติดฟอร์มิก้าอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ หรือก็ คือทำได้เหมือนงานไม้อัด ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่เรานำลูกค้ามาดูกันนะครับ ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ถ้ายังไงเราจะพาไปดูใน EP ถัดไปเป็นตัวไหนต้องกดติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ